สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาไร่อ้อยเหมือนเดิมแล้วค่ะ วันนี้ว่าจะมาดูหญ้าอ้อยค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อ้อยสวยงามเลยค่ะ ภาคภูมิใจค่ะ ที่เข้าไปเบิ้งข้างในข้างในบ่ค่อยงามแล้วค่ะพี่น้อง งามอยู่ตลอขอบนี่แหละ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ ความภาคภูมิใจ อ้อยสวยค่ะ อ้อยงามค่ะพี่น้อง โตวันโตคืนนะพี่อ้อยนะ ให้เป็นพี่อ้อยเลยค่ะ อย่ามีโรคภัยมาเบียดเบียนนะลูกนะ อย่ามีแมลงศัตรูพืชมาเบียดเบียน โตวันโตคืนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้มาเที่ยวสวนอ้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาเที่ยวสวนอ้อยประมาณสี่ห้าโมงแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าจะเข้าไปได้ไหม เข้าไปดูข้างในกันนะคะ